พี่อาจจะแบบว่าคาดหวังให้ผมบอกรักแม่ใช่ปะแต่ว่าเพราะอะไรรู้ไหมพี่ผมมาบอกรักแม่ทุกวัน ก่อนหน้าเนี่ยครับผมเป็นเด็กไม่ดีครับผมเออมันเลยทำให้เขาค่อนข้างไม่เชื่อใจผมครับ
เออมันเลยทำให้เขาค่อนข้างไม่เชื่อใจผม
ครับ สวัสดีครับผม D GERRARD ครับ
สวัสดีค่ะ อรุณีค่ะ แม่ของ D GERRARD ค่ะ พี่บิ๊กตอนเด็กๆเอ่อไม่ดื้อนะคะ
ไปโบสถ์ด้วยกันครับ มันทำให้เราได้ทบทวนตัวเองครับ แล้วก็ได้อยู่กับคนที่เรารักและแคร์ในช่วงเวลาที่เราอาจจะต้องการใครสักคน ซึ่งตอนนั้นก็มีแม่อยู่ คือผมกับคือผมกับแม่สนิทกันเพราะว่าเราเจอชีวิตที่ค่อนข้างลำบากมาด้วยกันครับ แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับไม่มีใครก็กอดคอกันคุยกันนะครับ แต่ว่าแบบเรามีกันและกันอยู่อะไรเงี้ย ผมจะเป็นเด็กที่โดนบูลลี่แม่ก็จะคอยแบบ protect ผม ไม่ว่าจากเรื่องอะไรก็ตามแต่จะโดนบูลลี่จากที่บ้าน เออ หรือว่าที่โรงเรียนที่แบบเพื่อนแกล้งผมอะไรเงี้ยแม่ก็จะคอยแบบ protect ดูแลคอยอยู่เป็นเพื่อนโกรธแทนเราอะไรเงี้ยครับผม ก็นั่นแหละครับ คือสิ่งที่น่าจะเป็นกิจกรรม ที่ที่ทำร่วมกัน คือคือมันยากมากเลยที่จะแบบว่าบอกว่าเรามีกิจกรรมอะไรทำด้วยกัน เพราะหลาย ๆ อย่างในชีวิตเราอะครับ มันมันทำด้วยกันตลอด
ในความรู้สึกของมาม่ามาม่าก็จะตามจนตามจนแบบบางทีเขาเขารำคาญเหมือนกับแบบแต่ว่ามาช่วงหลังๆเนี่ยมาม่ามาม่าไม่ค่อยมาม่าไม่ค่อยตามเท่าไหร่ไม่ค่อยเช็คเท่าไหร่อะไรเพราะว่ามาช่วงหลังๆเนี่ยแบบพี่บิ๊กเขาเป็นผู้ใหญ่เขาทำให้เราแบบโอเคเออฉันจะปล่อยเธอได้แล้วแหละนะอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็เลยไม่ไม่เท่าไหร่อะไรก็คนเป็นแม่เนาะก็ยังยังห่วงอยู่แต่ก็ไม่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 ถึงกับแบบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่ต้องห่วงก็คือโอเคเขามาระดับนี้แล้วเราก็โอเคปล่อยปล่อยเขาได้แล้วอะไรประมาณเนี้ยสุขภาพก็ยังห่วงอยู่เหมือนเดิมแต่พี่บิ๊กเขาโตแล้วเขาก็รู้ว่า limit ที่ต้องรักษาสุขภาพของเขาอ่ะเขาเขาทำเองได้แล้วอะไรประมาณนี้
แต่ผมเข้าใจแม่นะครับ คือก่อนหน้าเนี้ยครับ ตอนวัยรุ่นผมเป็นคนที่ทำให้เขาไม่เชื่อใจเองครับ ผมเป็นเด็กไม่ดีครับผม ครับ คือผมทำสิ่งต่างๆที่เด็กไม่ดีจะทำกันนะครับ เออ มันเลยทำให้เขาค่อนข้างไม่เชื่อใจผมครับ เอ่อ พอไม่เชื่อใจผมก็เลยมีความคิดฝังใจว่าฉันจะเชื่อใจเด็กคนนี้ได้จริงเหรอ จนเราจะต้องพิสูจน์ว่าเราเป็นผู้ใหญ่มากพอเขาถึงจะเริ่มเชื่อใจมากขึ้นครับ เอ่อ โดยการเป็นผู้นำในครอบครัวครับผม ในการจัดการสิ่งต่างๆ บริหารสิ่งต่างๆ เอ่อ คอยหาเงินหรือวางแผนชีวิตให้กับครอบครัวสร้างความปรองดองให้กับกันและกัน ทำให้เห็นว่า เออ เราเนี่ยเหมาะสมแล้วที่จะเป็นผู้นำจริงๆอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ผมเป็นเด็กแล้วทำอะไรแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเยอะมากๆเลยครับคุณแม่ก็เลยเป็นห่วงครับผมจริงๆเป็นห่วงสุขภาพครับเพราะผมชอบมองเห็นภาพในอนาคตครับคือผมมักจะเป็นคนที่มองให้เห็นถึงอนาคตว่ามันจะเป็นยังไง แล้วผมเห็นจากวิถีการใช้ชีวิตวิถีการกินหรือว่าวิถีการที่เขาเป็นแบบที่เขาเป็นนะมันจะส่งผลเนี่ยให้อนาคตของเขาเป็นยังไงผมก็จะมีแบบบอกเขาบ่อยๆว่าเป็นห่วงสุขภาพถ้าหม่าม้ายัง ยัง รับประทานอาหารเยอะ ครับผมมันอาจจะทำให้ข้อเข่าเขาเสื่อมซึ่งล่าสุดเขาก็ไปผ่าเข่ามาอะไรเงี้ยครับผมก็แบบเป็นห่วงเขาเพราะว่าหมอก็บอกเขาว่าอย่ากินเยอะมันจะทำให้น้ำหนักเนี่ยที่ต้องแบกรับมันเยอะเกินไป แล้วเขาอาจจะเดินไม่ได้จริงๆผมมาเห็นภาพเขานั่งรถเข็นตลอดเลยครับในอนาคตอ่ะผมเลยเป็นห่วงอยากให้เขาได้ไปเที่ยวโดยที่ยังใช้ชีวิตได้ยังเดินได้เหมือนคนปกติอะไรเงี้ยครับผม
การแสดงก็ส่วนมากจะเป็นที่โรงเรียนเนาะ
ก็มีมีเคยเล่นละครในโรงเรียนครับเหมือนสนุกอะครับผมสนุกผมทำอะไรโดยคิดว่ามันสนุกไว้ก่อนเลยครับการแสดงอะไรเงี้ยครับผมสนุกมากครับบอกเขาบ่อยๆว่าเป็นห่วงสุขภาพถ้าหม่าม้ายัง รับประทานอาหารเยอะมันอาจจะทำให้ข้อเข่าเขาเสื่อมเพราะว่าหมอก็บอกเขาว่าอย่ากินเยอะมันจะทำให้น้ำหนักเนี่ยที่ต้องแบกรับมันเยอะเกินไปเขาติดของหวานเขาชอบกินของหวานคือการกินของหวานนะมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งผมเข้าใจแต่ว่าการทำอะไรที่มากเกินไปมันก็ไม่ดี
ก็คนเป็นแม่เนาะสุขภาพก็ยังห่วงอยู่เหมือนเดิมแต่ พี่บิ๊กเขาโตแล้วเขาก็รู้ว่า limit ที่ต้องรักษาสุขภาพของเขาอ่ะเขาเขาทำเองได้แล้วอะไร
จริงๆเป็นห่วงสุขภาพครับเพราะผมชอบมองเห็นภาพในอนาคตครับคือผมมักจะเป็นคนที่ มองให้เห็นถึงอนาคตว่ามันจะเป็นยังไง แล้วผมเห็นจากวิถีการใช้ชีวิตวิถีการกินหรือว่าวิถีการที่เขาเป็นแบบที่เขาเป็นนะมันจะส่งผลเนี่ยให้อนาคตของเขาเป็นยังไง
ขอให้ทำทุกวันนะให้มันให้มันดีก็มาม่าก็ไม่รู้ว่า <laughs> ในอนาคตไม่รู้ฉันจะไปเมื่อไหร่อะไรประมาณอย่างเงี้ยขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำสิ่งอะไรก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกอย่างค่ะ